มาค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มีโชค บอกเลยนะคะว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อ้าว นี่ละเรียกได้ว่าในฝั่งของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลุดปากเว้าออกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะ พูดออกมาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสำหรับมื้อนี้วันที่เท่าใด มื้อนี้วันที่ 10 นะคะ ซึ่งอีกบ่จักมื้อ อีกประมาณ 6 วันเท่านั้นก็จะถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีแนวทางมาให้หลายๆ คนได้เบิ่งได้ติดตามกัน พอได้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมื้อนี้ว่ากันว่าวันจันทร์ค่ะพี่น้อง มีทางต่างประเทศ ห่าลางคนแบบมักไปเที่ยวทางต่างประเทศ แอดมินก็มีแนวทางมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่หลายคนอาจจะมักก็เป็นไปได้ หลุดออกมาจากปากอุ๋งอิ๋งแบบจังๆ แบบชัดเจน แอดมินบอกแล้วนะคะว่าคันมีเสี่ยนนท์ คันมี JB คันมีพ่อกานต์ชัย คันมีพี่หมอนอิง พี่แองจี้ เฮามักสิได้ตัวเลขอยู่ตลอด เพราะว่านะคะ ทั้งหมดที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะพี่น้อง มักสิแบบรอให้อุ๋งอิ๋งบอกตัวเลขออกมาสำเร็จแล้ว รอบนี้ก็เหมือนกัน น้องอุ๋งอิ๋งหลุดบอกตัวเลขออกมาแบบชัดเจน อาจจะเป็นแนวทางให้ไผหลายๆ คนก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้องนะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งหลุดตัวเลขใดออกมา เดี๋ยวสิให้หลายคนไปเบิ่งคลิปนี้กันจักหน่อยซะก่อน เพื่อที่สิได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
10 คูณ 50
ได้เท่าใด เอา 10 คูณ 50
500
ผู้ใดบอก ผู้ใดบอก ผู้ใดบอก
10 คูณ 50
ได้เท่าใด เอา 10 คูณ 50
500
ผู้ใดบอก ผู้ใดบอก
นั่นแหละค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด เอิ้นว่าชัดเจน ชัดเจน ชัดแจ๋ว แบบแจ่มแจ้งเลยล่ะนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าน่ารักมากๆ ก็ได้มีการไปขายตั๋วนะคะ อยู่หน้างานมื้อคืนนี้ละนะคะ อยู่ที่ดีดีปาร์ค สระบุรีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ละ แน่นอนค่ะว่าการขายตั๋วก็ต้องมีการบวกลบคูณหาร ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติของคนขายตั๋ว แอดมินก็เคยไปนั่งขายตั๋วอยู่ค่ะพี่น้อง อยู่หน้างานจั่งซี้ล่ะนะคะ แล้วก็แบบในเรื่องของการทอนเงินหรือว่าการคูณเงิน หาสมมุติว่ามีคนมาซื้อประมาณห้าคน เฮาก็ต้องคูณไปเนาะพี่น้องเนาะว่าตั๋วราคาส่ำนี้นี่ ห้าคนต้องเป็นเท่าใดจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ล่ะสำหรับในฝั่งของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ต้องมีการคูณเงิน แล้วการคูณเงินของอุ๋งอิ๋งในครั้งนี้น้องคูณได้เท่าไหร่นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง น้องก็คูณไปนะคะ น้องก็คูณไปเท่าใดก็ แอดมินก็จำบ่ได้น้องเว้าเท่าใดล่ะ น้องเว้าประมาณว่า 50 คูณ 10 บ่คะพี่น้อง 50 คูณ 10 ได้เท่าไหร่ บัดทีนี้อุ๋งอิ๋งก็บอกว่า 500 น้องก็หลงๆ ลืมๆ ค่ะพี่น้อง 500 หรือว่า 5,000 เสี่ยนนท์ก็แกล้งอุ๋งอิ๋งนะคะว่าแม่นบ่ ผู้ใดบอกพะนะพี่น้อง เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่านะคะ เอา 10 คูณ 50 ก็เป็น 500 นั่นล่ะ นี่ล่ะ แค่ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แค่อุ๋งอิ๋งบอกว่า 10 คูณ 50 เท่ากับ 500 อุ๋งอิ๋งว่าส่ำนี้ล่ะ FC แฟนคลับหลายคนก็ลองพิจารณากันเบิ่งนะคะว่าสิเป็นตัวเลขใดไปได้ คันแม่นแอดมินค่ะพี่น้อง แอดมินก็สิว่า 10 คูณ 50 คันบอกว่า 10 นี่ก็หมายถึงเลข 10 ส่วน 50 นี่ก็หมายถึงเลข 50 ส่วน 500 นี่ก็สิหมายถึงเลข 500 ส่ำนั้นล่ะ แล้วแต่สิพิจารณา แล้วแต่สิเอาไปซื้อวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ห่าลางคนมักกัน ห่าลางคนบ่มักกะเลื่อนผ่านค่ะพี่น้อง ห่าลางคนบ่มักกะเลื่อนผ่าน หรือว่าอาจจะซื้อกันไว้ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปังๆ มันๆ กันทุกคนสำหรับคนที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่าการที่อุ๋งอิ๋งน้องสิหลุดปากตัวเลขออกมาค่ะพี่น้อง บ่แม่นเรื่องง่ายๆ คันบ่มีเสี่ยนนท์ คันบ่มี JB คันบ่มีพ่อกานต์ชัย ส่วนมากเขาก็สิบ่ค่อยได้ตัวเลขดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าคันมีสามคนนี้นี่ พี่หมอนอิง พี่แองจี้นำ คันมีคนเหล่านี้นี่ก็คือเฮามักสิได้ตัวเลขอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้กะปังๆ มันๆ กันทุกคน ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์คลิปนี้ออกไปนำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ กะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วกะที่สำคัญเลย ห้ามข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ ห้ามข้ามโฆษณาเพื่อเป็น สิว่าจั่งใดล่ะ พอได้แบบมีรายได้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็มีแต่ค่าค่ะพี่น้อง นะคะ ก็พยายามอย่าสะข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ คันเป็นไปได้ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องสาวนิต พลาญชัยนำ ตอนนี้ผู้ติดตามกะแสนกว่าเนาะพี่น้องเนาะ กะตอนนี้ทะยานสู่ 200,000 นะคะ ทะยานสู่ 200,000 นะคะ กะนี่ละ ฝาก FC แฟนคลับนำนะคะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง ก็หวังว่าหลายคนก็คือสิมักตัวเลขนี้ 10 คูณ 50 เท่ากับ 500 คิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์กันมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้องนะ สำหรับมื้อคืนนี้เรียกได้ว่าคนนี่อะหยะคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าจะไปทำการแสดงอยู่ที่ไหน โดยเฉพาะทางดีๆ ปาร์คสระบุรีนี่ค่ะพี่น้อง บ่ต้องเว้าฮอดเว้าถึง สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงหลายต่อหลายเทื่อแล้วล่ะนะคะ แล้วคนเยอะทุกครั้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นตาดีใจเนี่ย ก็เป็นตาดีใจแล้ว ทางด้านเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานค่ะพี่น้อง ผู้ใดก็ตามที่ได้มีการว่าจ้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่วนมากแล้วเว้าเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าไม่มีผิดหวัง กำไรนี่ก็คือว่าได้หลายหลายเจ้าภาพว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้น แล้วก็ดีใจกับทางเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานสู่ผู้สู่คนนำเนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อแลงนี้เฮาก็มารอฟังผล มารอลุ้นกันนะคะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าบางคนนี่บ่มักเด้ ตัวเลขที่แอดมินบอกมาเมื่อสักครู่นี้ บางคนอาจจะบ่มักเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กะแล้วแต่ดวงวันเถาะ แนวหมู่นี้มันสิว่าจั่งใดล่ะนะคะ เฮาก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นการเสี่ยงโชค แน่นอนค่ะว่าเฮาก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องว่าการที่เฮาซื้อไปอาจจะถืกหรือว่าอาจจะบ่ถืก ก็คือ 50-50 เนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องยอมรับผลที่สิเกิดให้ได้นะคะ ต้องยอมรับให้ได้ คันคนที่ซื้อไปแล้วบ่ถืกก็ต้องยอมรับให้ได้ แล้วคนที่ถืกก็ต้องยอมรับให้ได้คือกัน วันเถาะ เอิ้นว่ามี 50-50 เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าแนวแบบนี้นี่มันเป็นของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาอยากได้เงินอีหลีค่ะพี่น้อง ก็พุ้นล่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ ตั้งใจหาเงินซะดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะ กะบ่มีหยังหลายวันเถาะนะคะ กะถือว่าเป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ FC แฟนคลับหลายคนถามมาหลายค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้แอดมินก็ได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับแนวทางไปนะคะ กะมีคนเบิ่งประมาณ 9,000 กว่านะคะ ก็มีแนวทางก็เป็นของน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถย้อนกลับไปเบิ่งคลิปในมื้อวานก็ได้ ก็คือตัวเลขอาจจะบ่คือกัน แต่ว่าก็คล้ายๆกัน วันเถาะก็คล้ายๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามนั้น บ่อยากให้หลายคนได้พลาดกัน มื้อนี้พออุ๋งอิ๋งหลุดมาอีก แอดมินก็เอามานำเสนออีกวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่รู้ว่าน้องสิหลุดออกมาอีกตอนใด แต่สำหรับในรอบนี้เมื่อน้องหลุดแล้วก็บ่เป็นตาถิ่ม บ่เป็นตาพลาดวันเถาะนะคะ เลขมักสิออกแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเว้าแบบนี้ล่ะ น้องมักหลุดแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง มักจะออกอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ กะตามนั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตามนั้นล่ะเนี่ย เอา เมื่อคืนนี้ผู้ใดไปเบิ่งแน่เนี่ย สำหรับการแสดงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทางสระบุรีค่ะพี่น้อง ก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้นะคะว่าม่วนคักบ่ เป็นจั่งใดการแสดงนะคะ ฉากแสงสีเสียงระบบอิหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้นะ เอานั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ว่าก็มาสวัสดีค่ะ